ข่าวแถวบ้านวันนี้เกิดเหตุการณ์เสาไฟฟ้าล้มสามต้นนะครับเนื่องจากหม้อแปลงระเบิดและมีไฟลุกไหม้จุดเกิดเหตุบริเวณหน้าโรงเรียนสวนรัฐวิทยาในซอยพัฒนาการ ยี่สิบ นะครับ สอบถามวินมอเตอร์ไซค์ที่อยู่บริเวณนั้นก็บอกว่ามีไฟไหม้แล้วก็ลุกลามไปหลังจากนั้นไม่นานนะครับเสาไฟฟ้าก็โค่นหักลงมา เจ้าตัวตกใจมากแล้วก็ได้แต่บอกผู้คนที่สัญจรในระหว่างนั้นนะครับได้ระมัดระวังกันเดี๋ยวเราไปฟังบางช่วงบางตอนครับ
ก็มันไหม้สายเคเบิลอยู่ข้างบน
ครับ
ไหม้แล้วก็มันก็แบบลามไปทั่วลามไปทั่วแล้วเสามันก็โค่นลงมาอยู่อยู่ตรงนี้พอดีครับ
อืมอยู่กันหลายคนไหมครับตรงนี้
ประมาณในวินนี้มันก็จะมีอยู่สามคนสองสามคนนี่แหละก็ตกใจเหมือนกันเพราะสายมันสายมันล้มแล้ว ไฟมันแป๊บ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 ตามสายน่ะแตก
ครับ อืม ครับ
ทำอะไรก็ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ก็โบกรถว่าอย่าไปอย่าไปอย่างนี้ห้ามเข้าไป
อืม ครับผม ครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
นะครับทีมงานบอกว่าเดี๋ยวเรามีคลิปวิดีโอนะครับในช่วงที่เกิดเหตุการณ์นะครับ จากคุณครูพันทิพย์นะครับสามารถบันทึกภาพเอาไว้ได้นะครับในช่วงที่ไฟกำลังลุกไหม้เสาไฟฟ้านะครับแล้วก็ ก่อนที่จะมีการหักโค่นลงไปเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันครับ เนี่ยนะฮะไฟกำลังลุกไหม้นะครับบริเวณหม้อแปลงนะครับของเสาไฟฟ้าในช่วงเวลาที่ยังมืดอยู่เลยนะครับในเช้ามืดของ วันอังคารที่ห้า มกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ นะครับล่าสุดจาก เฟซบุ๊ก ของคุณวราพรขำวิไลนะครับก็แจ้งว่าเจ้าหน้าที่ดับเพลิงได้ควบคุมเพลิงได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับในช่วงนี้ก็รอเจ้าหน้าที่การไฟฟ้านะครับมาดูแลรับช่วงต่อการจราจรในช่วงนี้อาจจะติดขัดเล็กน้อยเนื่องจากว่าเดินรถได้ทางเดียวนะครับ และนี่คือข่าวแถวบ้านขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ มีไฟลุกไหม้แล้วก็ลุกลามไปหลังจากนั้นไม่นานโทรศัพท์ก็เข้าครับ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ ครับ ที่ไหนครับ อ๋อเหรอครับพอดีกำลัง กำลังรายงานข่าวอยู่ครับพอดีอีกขอเวลาสักครู่นึงครับ กำลังเลยครับตัดตัดเข้าออกอากาศอยู่นะฮะตอนนี้ฮะ ครับ <laughs> โอเค